เล่นทั้งเรียนไงแต่ว่ามันช่วยกันได้เยอะไงบางคนก็อยากทำบุญได้มันก็ช่วยกันไง
อ้าว หลุดเน็ตหลุด
เน็ตหลุดกล้อง
ได้กล่าวถ่ายรูป
ไม่วันนี้ใส่เนคไทดีกว่าหรือว่าถ่ายนะ หรือว่าใส่อดีตเออ
อยู่ไหนอยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่กรุงเทพแล้วนะ
ฟิล์มแล้วคุณโดน
ย้ายจากจีนมากรุงเทพแล้วนะ
ย้
ายเพื่อไบเลย
แล้วถอดเสื้อ
แล้วเขาไปแจ้ง
อาจารย์เอาเหรอ
ตามง่ายว่ะเอ๊ะ ตามง่ายเลยใช่
โอเค
ไปตรงสี่แยกไฟแดงมั้งมันใส่แบบบ็อกเซอร์อ่ะ
พี่เต้ตามนี้นะ
ไม่ต่างอะไรกับพี่สาย
ไม่พี่เต้ตามเน็ตแหละ ไม่ได้เดินมาหรอก
ต่อไปจะเลิกตามสายไหม
พี่ใหญ่
วันนี้ไปบ้านนะ
ไม่ได้ฟันนะ
ไม่ได้ฟันเลย
ใครมีจักรยานออกมาปั่นกันนะ
ไม่ไปซื้อจักรยานใหม่ก่อน
ใส่แหวนเบอร์
ชวนไบ
ใส่แหวนเบอร์อะไร
นะ
วัดเส้นผ่าศูนย์กลางแหวนให้หน่อย ไม่ก็ถอดแหวนแล้วก็วัดเส้นผ่าศูนย์กลางว่าตรงกลางอ่ะเส้นผ่าศูนย์กลาง
เอาไหม
เส้นผ่าศูนย์กลางด้านในอ่ะ เออวงที่ใบพอดีนิ้วอ่ะ
โอ้ย